ก็เรียบร้อยนะครับ 3 คดีครับที่สน.บางรักพรุ่งนี้จะมีการสอบปากคำ 10 นาฬิกา
ด็อกเตอร์ทันจัดให้ครับนะโอ้โห ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง <laughs> นะจะไปด้อยค่าด็อกเตอร์ทันนะ ปรากฏว่าเจอด็อกเตอร์ทันไปแจ้งความนะครับดำเนินคดีเรียบร้อยกับไอ้นักข่าวช่องดัง นะนักข่าวช่องดังช่องหนึ่งนะครับไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยดร.ทันเนี่ยนะโพสต์แล้วก็ลบคลิปเรียบร้อยนะแบบนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการไปด้อยค่าดร.ทันเขานะ นะครับ เหมือนแบบว่าเอ้ยแบบไม่แน่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะ นะปรากฏดร.ทันบอก ดำเนินคดีค่ะนี่โชว์หมายโชว์อะไรโชว์เอกสารแจ้งความบอกพรุ่งนี้จะมีการดำเนินสอบปากคำ เรียบร้อยแล้วก็ไออะไรนะ ไอ เป็นดาว TikTok อ่ะนะไอ TikTok คนนี้ก็เหมือนกันก็บอกเป็นด็อกเตอร์ดีๆไม่ชอบอันนี้ก็โดน นะครับโดนเหมือนกันนะโอ้ไม่รู้ว่ารู้ตัวอย่างว่าโดนฟ้อง <laughs> นี่แหละนะ ไอ้คดีอะไรนะ ไอ้เกี่ยวกับ ไปแจ้งไปสสไอ้สสที่มันหนีเกณฑ์ทหารน่ะนะว่างั้นน่ะนะ นะครับแล้วก็ไปโพสต์ว่าไอ้เป็นเพศสภาพอะไรอ่ะไม่ตรงเพศสภาพกำเนิดอะไรเงี้ยไปหาว่าเขาเป็น ไปบูลลี่ LGBT ไม่ใช่เลย เขาก็โพสต์ตามข้อเท็จจริงเอ้าถ้าไปแจ้งความเขาว่า นำข้อมูลเป็นเท็จเอ้าแล้วตกลงมึงเป็น LGBT ไหมแล้วตกลงเพศสภาพมึงเป็นยังไง นะ แล้วตกลงเพศสภาพมึงไม่เป็นอย่างที่เขาลงไว้เหรอหรือว่ายังไง นะ ใช่ไหม นะครับ นะปรากฏมันเป็นผู้ใช้ Twitter อะไรผู้ใช้ X รายหนึ่งอะนะ นะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับดร.ทันเลยนะครับที่ลบไปนะไปหาโยงมั่วโยงแหลกนะครับ แหมงานนี้ดร.ทันคนนี้กำลังไฟแรงเลยนะเนี่ยนะไม่รู้ว่าแกไปอยู่ไหนมาเพิ่งโผล่มา นะ โผล่มาหรือว่าแกอยู่นานแล้วแต่ว่าเพิ่งมีผลเพิ่งจะมาเด่นดังกับเรื่องใบ เนี่ยเรื่องตรวจสอบเกณฑ์ทหารสดใบสดอะไรเนี่ยช่วงนี้แหละ นะใช่ไหม นะถ้าแกน่าจะมาเร็วๆกว่านี้หน่อยมาช่วยตอบโต้นะนายกลุงตู่หน่อยแกมาช้าไปหน่อย นะ นะครับ จะได้เป็นขุนศึก กองกำลังนะ ในยุคลุงตู่หน่อยนี่แกมาช้าไปหน่อยตอบโต้ไอ้พวกนี้นะในเรื่อง fake news นี่ได้อย่างดีมากเลยนะครับกับเพจก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยนะฮะ ก็เป็นที่เรียกว่าเป็นที่โดนทัวร์ลงของไอ้พวกสามกีบตลอดเวลาเพจก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยนะพยายามจะด้อยค่าเขาตลอด นะ ถ้ามึงไม่โกหกเขาก็ไม่จับผิดได้หรอก นะ ใช่ไหม ก็มึงมีแต่ความโกหกหลอกลวงอ่ะนะไอ้พวกส้มเนี่ยนะ นะครับเขาถึงได้จับผิดกันตลอดไง นะเดี๋ยวก็มีผิดมาอีกผิดผิดผิดมาเรื่อยๆผิดมาเรื่อยๆ <laughs> ก็มันโกหกใช้ความโกหกหลอกลวงเนี่ยหลอกลวงประชาชนนะถ้าไม่มีเพจโกหกก้าวไกลโกหกอะไรนะป่านนี้มันก็โกหกต่อไปเรื่อยๆแหละแอดมินว่าเนี่ยเรื่องเกณฑ์ทหารจะมีคนไปจับผิดได้ไหม ใช่ไหม นะครับ จะไปตรวจทหารตรวจสอบทหารแต่ว่าไม่ให้ตรวจสอบตัวเองจะไปฟ้องประชาชนอีกนะ ย้อนแย้งไหมพวกนี้นะ นะครับ บอกว่าเอ้ยต้องเป็นการเมืองรูปแบบใหม่นะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าไม่กล้าให้ใครตรวจสอบ พอตรวจสอบก็จะไปฟ้องคนอื่นเขา นะก็เลยปรากฏว่าโดนฟ้องอีก ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ